วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็เวลานี้เป็นเวลา สิบเอ็ด นาฬิกา เมื่อสองสามวันก่อนเนี่ย อยากจะออก อาจมาเล่าอะไรให้ฟังเหมือนกันนะ แต่เผอิญว่าสุขภาพหรือ อารมณ์สุขภาพมันไม่ค่อยดี แล้วก็มีอย่างอื่นเข้ามาเช่นปวกมาตรวจบ้านหรือเนี่ยแล้วนะช่างตัดผมมาตัดไปเมื่อวานนี้ วันนี้อยากจะพูด พูดถึงเรื่องเอ่อที่เอ่อเป็นเรื่องที่ ว่า เอ่อคุณแน่ใจหรือว่าทุกวันนี้คุณใช้ชีวิตด้วยความเป็นอิสระของตัวเอง ในโลกนี้ไม่มีใครมีความเป็นอิสระของตัวเอง เพราะว่าทุกคนจะถูกได้ถูกกำหนดด้วย ความเป็นหนี้ เป็นหนี้ของอะไร เป็นหนี้ของการกระทำ เป็นหนี้ของกฎแห่งกรรม เราเป็นหนี้ทุกอย่าง อิสระที่แท้จริงของเราก็คือการที่เราใช้ชีวิตอยู่กับ ทุกเรื่องราวหรือหนี้ต่างๆ หรือกฎแห่งกรรมที่เราเป็นผู้ผู้กระทำทั้งจากภพภูมิต่างๆ หรือแม้แต่ในปัจจุบันนี้หรือในทุกวันนี้ ในแต่ละวันเวลาเรากินอาหารไปเนี่ยนะ ถ้าอาหารเผ็ดจัดเราก็ปวดท้อง ถ้าอาหารไม่เผ็ดก็บางคนก็กินไม่ค่อยได้ บางคนก็กินอาหารจืด บางคนก็กินอาหารแบบ ต้องมีรสจัด ชีวิตในแต่ละวันของคนที่แบบมีอายุมากๆ อย่างอย่างตัวข้าพเจ้าเองเนี่ยนะ บอกได้เลยว่า ชีวิตที่ใช้อยู่เนี่ย เป็นอิสระไหม อิสระในความคิด แต่ ความเป็นจริงแล้ว เราต้องอยู่กับอะไร เราต้องอยู่กับตัวเอง เราต้องอยู่กับวิธีการคิดในแต่ละวัน เราต้องอยู่กับวิธีการใช้ชีวิตของเราในแต่ละวัน ชีวิตเราเป็นเรื่องของ ของเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นเรื่องของกฎธรรมชาติอ่ะ เกิดแก่เจ็บตาย นะ อย่างวันเนี้ย ก็มีอาการบ้าง เหมือนเมื่อวานนี้จะเป็นไข้ อยู่ๆตกกลางคืนเนี่ยจะปวดหัวมากเลย ตกเย็นตกเย็น พอจะปวดปวดหัวมากก็เลยแบบกินยาแล้วก็นอนเลยสองทุ่มกว่านอนเลย เพราะว่า ไม่เคยเป็นมาก่อนเลย เหมือนตัวร้อน ก็เลยนึกว่าเอ๊ะเราไปโดนฝนไหม เราอาจจะโดนบ้างละอองเล็กๆน้อยๆ แต่ก็ไม่ได้โดนมาก แต่ทำไมเรารู้สึกว่า เมื่อคืนเนี้ย อาการไม่ไม่ค่อยดี วันนี้เช้าขึ้นมาก็เหมือนกับอาการก็จะไม่ค่อยดี เมื่อกี้ก็เพิ่งกินยาแก้ไข้ไป มีอาการเหมือนรู้สึกร้อนๆหนาวๆก็ไม่รู้ว่าเป็นเป็นเพราะอะไร ขนาดนอนเต็มที่แล้วนะ ตาก็ยังรู้สึกเมื่อยๆอยู่เลย นอกจากจะเบิ่งตาถึงจะเห็นรู้สึกว่า เออ มันดีขึ้น น่ากลัวมันถึงเวลาแล้วต้องไปเย็บหนังตาแล้วละมั้ง เพราะว่า เหมือนนับวันมันจะตกมา มันไม่เกี่ยวกับการที่ว่า เรานอนน้อยนอนมากแล้วล่ะ มันเกี่ยวกับหนังตามันแบบ มันเป็นไปตามวัยอ่ะ เพราะแต่ละวันแต่ละเวลาเนี่ยนะ ทุกอย่างมันก็ กลืนกินเราไป ทุกวันผ่านไปอายุเราก็เสื่อมโทรมลง เสื่อมโทรมลง เพราะเมื่อเราแก่ตัวแล้ว วันนี้ก็จะมีคติธรรมมาพูดให้ฟังว่า การใช้ชีวิตแต่ละวันของเราอ่ะ ที่ว่าบางคนจะเป็น introvert หรือบางคนจะทำอะไรตามใจชอบของตัวเองจริงๆแล้วอ่ะ ไม่ใช่นะ ทุกวันนี้เราเกิดมา พอเราเกิดมาเราก็มีหนี้แล้วเป็นหนี้กฎแห่งกรรม แล้วไปกฎแห่งกรรมที่เราเกิดขึ้นเป็นหนี้เนี่ย ก็มีทั้งกุศลกรรมและอกุศลกรรม แต่ส่วนมากคนส่วนมากที่ไม่มีธรรมะหรือการมีความรู้สึกตัวหรือละอายเกรงกลัวต่อบาปน่ะ มักจะทำแต่อกุศลกรรมมากกว่ากุศลกรรม ดังนั้นอยากให้คุณน่ะ ทุกคนน่ะ เข้าใจนะ ตั้งใจให้ดีนะ ชีวิตน่ะ มันมีค่านะ ถ้าคุณไม่ใช้ชีวิตด้วยความมีคุณธรรม จริยธรรม หรือเป็นคนมีความซื่อตรงซื่อสัตย์ในชีวิตของคุณ หรือว่ามีความทำทานทำถือศีลหรือรักษาศีลเนี่ยนะ ชีวิตคุณถึงจะยืนยาวยังไง มีเงินยังไงก็ตาม คุณก็จะมีความยากลำบาก เมื่อเกิดความทุกข์กายทุกข์ใจ คุณจะมีความทุกข์ทรมาน เมื่อเกิดความทุกข์กายทุกข์ใจ คุณจะมีความทุกข์ทรมาน คุณจะใช้ชีวิตอย่างคนที่ แบบ มีเงินก็ช่วยอะไรคุณไม่ได้ ช่วยในแก้ความเจ็บป่วยคุณไม่ได้ ช่วยได้ชั่วคราว ป่วยก็กินยา ทุกวันนี้ ใช้ชีวิตอยู่ได้อะไร ไม่คาดหวัง ไม่มีความ ไม่หวัง ไม่คาดหวังไม่อะไรเลย ใช้ชีวิตไปวันๆว่า วันไหนทำประโยชน์อะไรให้ใครได้ก็ทำ วันไหนทำประโยชน์อะไรไม่ได้ ก็ทำประโยชน์ให้ตัวเอง ไม่ว่าใคร ไม่โกรธใคร ไม่ทำอะไรที่ก่อให้เกิด ก่อให้เกิดเป็นแบบเป็นทุกข์เป็นภัยกับผู้อื่น นะ อยากให้คุณคงใช้ชีวิตนะ ชีวิตเนี่ยเป็นเรื่องของความยากลำบากนะ เกิดแล้วว่ายากยากแล้วเนี่ย แต่การใช้ชีวิตยากลำบากกว่านะ คุณจะใช้ชีวิตยังไงอยู่กับสิ่งต่างๆ อย่าตามใจตัวเอง อย่าตามอารมณ์ตามรู้สึกของตัวเอง ต้องใช้ชีวิตอย่างคนมีเหตุและผล ทำให้ชีวิตเราจะได้เข้าใจในกฎของเหตุและผลกฎของอำนาจทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับเรา ไม่มีใครทำเราหรอกชะตากรรมของเราเป็นผู้กำหนด ไม่ต้องไปโวยวายไม่ต้องไปคิดอะไรมากไม่ต้องไปโกรธเกลียดใครหรือแก้แค้นกับใคร เพียงตัวเราเองอย่าทำให้ตัวเองมันมีความทุกข์มากขึ้นอย่าทำให้มันผิดศีลธรรมอย่าไปขี้โกงอย่าไปพูดปดอย่าไปแบบหลอกลวงอะไรใครเขาเพราะนั่นคือ ทุกข์ทั้งสิ้นทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นกับเรามันเป็นกรรมที่ต้องมาสนองเราทุกอย่างนะ ทำอะไรก็นึกให้ดีถึงผลที่จะเกิดขึ้นกับเรา ชีวิต อาจจะดูเหมือนสบายแต่จริงๆแล้ว ทุกคนต้องต่อสู้กับแนวคิดและสุขภาพร่างกายของตัวเองเกือบจะทุกคน อายุมากขึ้น สิ่งต่างๆก็ ดูล่วงโรยไปหมดแหละ นะสดชื่นบ้าง เอ่อ หดหู่บ้างแล้วแต่แต่ใช้ชีวิตอย่างเป็นผู้ให้ให้ให้กำลังใจกับตัวเองนะ อย่าไปคอยลูกหลานอย่าไปคอยใครทั้งสิ้น แล้วให้พึ่งตัวเองให้ได้มากที่สุด ถ้าไม่มีใครมาช่วยเราหรือดูแลเราก็ต้องดูแลตัวเองให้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 มากที่สุด อย่าท้อถอยกับชีวิตที่เหลืออยู่แต่ต้องทำประโยชน์ให้ตัวเอง และผู้อื่นในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ ไม่ต้องกลัวสิ่งใดแล้วอะไรจะเกิดขึ้นก็ปล่อยมันเกิดขึ้นไปเลย นะ ชีวิตมันก็เหลือแค่นิดหน่อย อยากใช้ชีวิตก็ให้สบายๆในบั้นปลายก็คือการปลดปล่อย ความยึดมั่นถือมั่นความคาดหวังความหวังว่าจะนู่นอย่างนี้ ไม่ต้องไปรอลูกหลานหรือใครก็ตามที่ก็ต้องมาหาเราหรือมาพบเราก็ต่างคนก็ต่างมีหน้าที่นึกถึงตัวเองในขณะที่ตัวเองแข็งแรงดีหรืออยู่ดีหรืออายุยังไม่มากเราก็ไม่ได้วิ่งไปหาพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราบ่อยนอกจากเรามีทุกข์หรือเรา เอ่อคิดถึงแต่ด้วยแล้วทุกคนก็ยิ่งสมัยนี้แล้วก็ มีแต่ความวุ่นวายหากินหาอยู่ เพื่อให้ทัดเทียมคนอื่นตรงเนี้ยผิดนะเพื่อให้ทัดเทียมหรืออยากมีอยากได้อย่างคนอื่นก็มีหากินหาอยู่ให้พอตัวเองพอครอบครัวของตัวเองอยู่อย่างสบายนั่นแหละคือสิ่งที่ถูกต้องที่สุด วันนี้ก็จริงๆก็อาการก็ไม่ค่อยดีปวดหัวเวียนหัวเหมือนกัน มึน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 นะก็อยากจะพูดคุยให้ทุกคน ได้ฟังความคิดเห็นบ้าง นะ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมกรรมนะ กรรมที่มันเกิดขึ้นกับเราอย่าไปโทษผู้อื่นนะ ดูแลพิจารณาตัวเองแล้วแก้ไขมันไปแล้วจะไว้ใช้ชีวิตที่บั้นปลายของชีวิตเราอะสุขบ้างทุกข์บ้าง ก็อยู่กับมันไปจนกว่าชีวิตหรือ สังขารหรือของสิ่งต่างๆเนี่ยเราจะละจากโลกนี้ไป ขอให้ทุกคนโชคดี ในวิธีการที่คิดได้คิดเป็นและอยู่ได้อยู่เป็นและอยู่อย่างสมถะ นะ สวัสดีค่ะ